เอาละแฮะ เราก็จะมาล่าผีกันที่บ้านอะไรวะ เบ
ฟาร์มเฮาส์
แบบฟาร์มเฮาส์ขนมปังอะไรอะ บ้านนี้มีถึง16ห้อง3ชั้นใช่หรือเปล่า
มึงขายบ้านเหรอ
เออใช่เป็นเซลล์ขายบ้านเฮ้ยนี่ไงเราก็พา อะไรวะนี่กูเป็นนายหน้ากูพาคนซื้อบ้านมาดูบ้าน
อ๋อเอา
ไอ้เราเป็น
เดี๋ยวกู
นายหน้าตรวจบ้านไงแบบไล่ผีอะไรวะเนี้ย
งั้นเดี๋ยวกูเป็นลูกค้าให้เดี๋ยวกูเป็นลูกค้า
<laughs> ลูกค้าน่าจะกลัวหน้าดูเลยเอาอุปกรณ์ล่าผีมาเต็มหมดเลย
เราต้องเช็คเวลาจะซื้อบ้านต่อจากใครเราต้องเช็คว่ามันมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่เจ้าของเก่าอ่ะเนี้ย
หืม
นี่อาร์ตเวลาเรามาซื้อบ้านเราต้องถืออันนี้เข้าไปเว้ย
ที่
<laughs> ข้าจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากหลังนี้
มันไม่มีแบบพระพุทธรูปเหรอ
อะไรอะ เอาพระพุทธรูปที่เป็นในนั่นน่ะอะไรอะชินจังอะ
อ่ะถ้าสมมุติว่ากูนับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยกูมาล่าผีอย่างเงี้ย แล้วกูถือพระพุทธรูปมามันจะกลัวปะ
กลัวดิ มันไม่ได้กลัวพระมันกลัวมึงอะ มึงไปปุยยี่ปุยำผี
กลัว กูอีกแล้วเหรอ กูเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้บ้านหลังนี้มันเข้าข้างๆได้ใช่ปะ หรือเปล่าวะหลังนี้หรือเปล่าวะ
เอา
เฮ้ยเอาลืมเอา headgear มา
ใช่ใช่ใช่ ใช่หลังนี้แหละ
ก็ว่าทำไมมันมืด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 อะไรวะ แผล
บอกว่าจากคน
จริงๆเรายืมตะเกียงเขาอะแล้วเราก็ไปใช้ในบ้านได้ไหม
รักกัน
<laughs> ตะเกียงสว่างยิ่งหายเลยข้างนอก
เออทำไมเราไม่หยิบกับตะเกียงฮะ
นั่นน่ะดิ
ทำไม
คัทเอาท์อยู่ไหนวะ
เออลืมดูเลย
จะล่าท้า
อืม ฝี
ฝี อะไรวะล่าท้าฝี <coughs> เปิดพัดลมหน่อยเอายังไม่เปิดไฟนี่หว่า อุ้ยเฮียตกใจหมดเลย
อะไร
<laughs> headgear แม่งแสงมันแบบมันสลัวสลัวเปิดประตูมาเจอหลังไอ้ตูน อยู่ในเงามืด เอ้า ไฟไม่ได้อยู่นี่นี่หว่า
ห้องไฟคนอะเด็ก
เฮ้ยแอบได้แอบได้แอบได้ เสียงอะไรมันเด้งเป็นร้อยเลยวะเนี่ย
ใช่มึงฟังดีๆมันมีเสียงอะไรอยู่สักอย่าง
65 เป็ดเอ้ย เป็ดมันร้องเลย
เป็ดนี่คืออะไรข้อความเข้าเหรอ
มันกดเอฟเฟกต์ไงมีอยู่ตัวเดียวอ่ะที่มันอยู่ดิสแล้วมันชอบกดเอฟเฟกต์อ่ะ
อ๋อไอซีนตัวเอฟเฟกต์เหรอไม่กูนึกว่ามัน
เฮ้ยมีเสียงอ่ะ เจอเสียง
กูไม่นึกว่าไอซีนเป็นทิ้งโทรศัพท์ไว้แล้วมันก็ข้อความมันเข้า
เฮ้ยมันเปิดประตูอะ
เออเจอเสียงอยู่ชั้นสองอ่ะผีมันพึมพำอยู่
พ่ออำเภอพัฒนา
อยู่ห้องในสุดอะ เนี่ยในห้องเนี้ย
โอ้โห
เห็นปะ
มันเปิดวิทยุปะ
ใช่แล้วก็ลองส่องประตูหน่อยมันเพิ่งเปิดประตูไป
ชอบบรรยากาศอะไรวะไอโยนแก้วด้วย
ไหนไหนไหน
ไม่มี ghost orb นะ
สงสัยชอบฟังเพลงอะเปิดวิทยุอุ่น
แก้วเพิ่งโยนเหรอ
EMF 3หยุดละมันถ่ายไม่ได้ละมันโยนไปละ
กระดูกอยู่ไหนอะแล้วมันปิดไฟอะ
ไม่ไม่ไม่แล้วไอ้ไฟมันอยู่ไหนวะเนี่ยข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนเนี่ย
ข้างบน
หาก่อน ตู้ไฟ มืดจังเลย
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เงียบเงียบเงียบในนี้มืดจังเลยนะฮะ เปิดแล้วเปิดแล้ว ของเรายังไม่ได้หาเลยปะ
มันเปิดประตูสักที่หนึ่งอะ
เอ้ยเจอกระดูกเจอกระดูกเอากล้องมาดิชั้นสองตรงไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะเขาเรียกคัทเอาท์เบเกอร์ รองเท้าอะไรวะ
นันยาง
มามันตรงนี้ตรงนี้ถ่ายรูปแล้ว
ไหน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 
หันหลังหันหลังหันหลังนี่เห็นไฟไหมเนี่ยตรงนั้นอะตรงพื้นอะ น่าจะเป็นกระดูกขาตะเกียบ
อะไรอะ
ขากรรไกร ไม่ใช่ด้วยเฮียเสื้อนั้นอะ
กระดูกขากรรไกรหามาเป็นแท่งเลย
กระดูกตะเกียบกระดูกตะเกียบอะไรวะ motion sensor หรือ quest motion sensor ไว้บ้านใครยุงกัดอะ
กูเนี่ยแหละ
เนี่ยตบยุงไม่หยุดเลยสัตว์ ว่าเสียงที่อะไรป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
ยุงเข้าห้อง
มันเขียนมันเขียนเขียน
เอ้ยมึงเขียนให้มันดูเป็นตัวหนังสือหน่อยดิวะ
เขียนว่าอะไรวะ มึงไม่เป็นศิลปะไงมึงรู้ป่ะงานเนี้ยเอาไปขายได้เนี่ยน่าจะ4 ล้านนะ หมายถึงสี่ล้านไม่รับอ่ะ ไม่รับซื้ออ่ะไอ้เหี้ยวาดอะไรเนี่ย
ไม่รอกูชงเลยเหรอ
เออไม่ชงยกดื่มอย่างเดียว เฮ้ยตกใจหมด
ปิดเองก็จะดู ghost orb
ไม่มี ghost orb อะเช็คแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ ghost orb หมายถึงจะดู fingerprints
Fingerprint ไม่น่ามีอะดูไปรอบวะ
Ghost where are you? How old are you?
กูบอกแล้วมาล่าเนี่ยล่าผีบ้านฟาร์มให้พกซอฟเฟลมาด้วยสัตว์นั่งตบยุงไม่หยุดเลย
Are you God? Where are you?
ยุงเข้า ห้องเฉยเลย
Where are you? How old are you? How old are you?
เฮ้ย
Where are you?
อาร์ตแก้วนี้นะเอ้ยเชี่ยใครปาแก้ว <laughs> ไอ้อาร์ต
Ghost where are you?
นี่ไงไปอายู อาร์ตเมื่อ
How old
กี้มึงเห็นแก้วไหม
เห็นแล้วเด้งเป็นกบเลย
มึงเห็นไหมไอ้กูโยนปุ๊บแม่งเด้งออกเลยสัตว์
มึงโยนใส่อะไรใส่ทามารินเหรอ
ว้าวเฮ้ยมึงดูดิเฮ้ยมึงดูแก้วมึงดูแก้ว
สี่
อ้าว เนี่ยเมื่อกี้กูโยนนะมันก็เด้งออกอ้าวเด้งดี โถ่เฮียไม่โชว์เลยผีมึงไม่โชว์กล้องเลยวะ เอาเด้งหน่อย ไม่เด้งละ
เด้ง
เด้ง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 
เด้ง เด้ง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 
crucifix เออโอเคเอามาแล้ว เอ้ยเอ้ยนี่ดู นี่เด้งดิเอ้ามันไม่ปัดแล้วว่ะ
ไม่ ได้หยิบสมัครเลย
เอออันนี้หมดแล้วนะรูปภาพ
เออแหละ เฮ้ยแก้วนี้มันน่าซื้อไปใช้นะเว้ยแม่งไม่แตกเลยเนี่ย
เอ้ยติดลบติดลบติดลบ
โอเคติดลบ
Revenant Shade Demon Demon ตัดไปเลย
ไม่น่าใช่หรอก เฉดอะ
Hello Ghost
โมลอยบัวลอย
Ghost Ghost where are you
ดูดิ ลองวางไว้มันจะปัดทิ้งว่ะ
How old are you Are you here ไม่น่าใช่ Revenant ไม่น่าใช่โยไคนะ เอ้ยไม่มีโยไคที่แบบพูดทำไม
Revenant Shade คิดว่าเป็น Revenant นะ มันโยนของอยู่แล้วปะ เฮ้ย ก็นึกว่าเป็นไออะไรวะไอหนาวแม่งแห่ใส่กูซะงั้นนะ นี่
ถ้ามันเป็น Revenant น่ะมึงแตกเลยนะปอถ้ามันล่ามึงกูตอนเนี้ย
โช ใครเอาสมัครมาพี่ตูนเนี่ย
ไม่มีไง
เนี่ยถือมาละ
เฮ้ยมาแล้วหน่วยกู้ชีพของเรา เจ้าของมาโยนเล่นไว้ในบ้านนะ ในบ้านอะไรวะก็อยู่ในบ้านมันนี่วะ เออโยนไป
มันไม่มี DOTS อะ Ghost Orb ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
เหลือ Shade Demon Moroi ถ้าตัด Demon ออกเพราะว่ามันไอ้นี่มันน่าจะล่าแล้วป่านเนี้ย
Are you here?
ก็เหลือ Moroi กับเฉด ถ้ามัน EMF 5ก็เฉดถ้า
Are you here?
Moroi กับเฉด
Show
ไหน
เปิดไฟป่ะ
yourself.
มึงบอกจุดเด่นมาดิ ปอ
Give us a sign ฮะ
มึงบอกจุดเด่น Moroi มาดิ
มีกะทิไงแล้วก็มีเม็ดเม็ดหลายๆสีอ่ะ
มันบัวลอย
ไอ้เหี้ย อะไรวะ มึงคุยกับมันดิ Moroi เดี๋ยวมันก็ตอบเองอะ
เหี้ย เหี้ย ตลกห้องส่ง
ที่มึงโดนอะอาร์ตที่มันคุยกับมึงแล้วสติมึง ตกใจหมดเลยเฮีย
ไม่ระเบิดไฟด้วย
เอ้ยกูหาทางลงจากข้างบนไม่เจอ
ไอ้เนี่ยกูเปิดไฟไอ้เนี่ยเห็นยัง
อ๋อเจอละ
ตอนนี้คือทีม
แม่งมองไม่
ตอนนี้ทีมต้องการ smudge อย่างมาก มันระเบิดบาบาบาพูดได้เป็นบาเลย
<laughs> มันระเบิดหลอดไฟทิ้งไปแล้ว กูว่าไปเปิดคัทเอาท์ดีกว่าเพราะว่าเราอาจจะต้อง
คณะเปิดแล้วเปิดแล้ว
เราเปิดอยู่แล้ว
ไปเอาเทียนไปเอาเทียนไปเอาเทียนเออเอาเทียน
เอาเหรอ
เนี่ยอาร์ตถือนี่ไปดิ
เอ้ย motion sensor เอา
กูวางไว้อยู่เนี่ย
motion sensor ไปแล้วก็เอาเทียนไป
เออ motion sensor
เอา smudge ไปด้วยนะเดี๋ยวเอาไปทำ quest ก่อน
มาร์กอยู่ข้างบนแล้ว อันหนึ่งอะ
สุดยอด
เอาเทียนไปให้แล้วเอาเทียนไปให้สองอัน
เออไปจุดเทียนให้แม่งสว่างเลยสัตว์ อ่ะนะจะเปิดห้องไหนอ่ะ
อะไร
เอาดิเอาดิเอาดิจุดทั่วห้องนี้สว่างสว่าง เผาบ้าน <laughs> เออมาดิ ล่า ล่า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 ใช่ไหมบอกกูดี
อาร์ตไปแว่ไม่รู้ไม่ได้เสีย
เฮ้ยกูไม่มี smudge ไม่มี smudge กูไม่มี smudge เออ เราจะไปแอบไหนอ่ะ
มาแล้ว ไอเชี่ยไวมาก
Revenant โบ มันใช่ Revenant หรือเปล่า
ไม่รู้ไปแยะ
จุดแล้วไอ้เหี้ยจุดอีกแล้ว
ไปวิ่งยาวเอ้ยมันไม่มีที่แอบนะเว้ยตู้เต็มนะ
ตู้เต็มเหรอ
ข้างตู้
เออข้างตู้ข้างตู้ข้างตู้เข้ามาเข้ามาเฮ้ยตู้ไม่เต็มตู้ไม่เต็มเข้ามาเข้ามาเข้าตู้เข้าตู้ เออเข้าตู้มาเอออะไร
มันหยุดแล้วเปล่า
กูยัง อยู่ยังวะเปิดไฟดิ
หยุดแล้ว
อยู่แล้วโอ้ออกเลยออกเลยออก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 อ้อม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 
เหลือไปติด motion sensor เหลือมันได้อะ
ไอเดไปเด เนี่ย motion sensor อยู่กับมือมันเนี่ย
เนี่ยโมลอยปะ
Moroi เหรอ Moroi สติน้อยยิ่งเก่ง แต่มันเดินเร็วว่าเมื่อกี้
เร็ว
ใช่เดี๋ยว
เร็วก็ Revenant ก็เปล่า
เร็วนั้นเหรอมันมี ghost orb อะ
อ๋อ ghost orb ไม่มีเหรออ๋อตัดทิ้ง UV ก็ไม่มี ตัดทิ้งไป EMF ไม่ห้าเอ้ยไปไปขึ้นไปติด
มันน่าจะพูดแหละแต่มันยังไม่พูดกับเรา
มาแล้วขึ้นไปติด motion sensor กันก่อน มี smudge ใช่ป่ะอันหนึ่งอะ
มาถืออยู่ มีอันหนึ่ง
โอเคกูมีอันหนึ่ง ตูนไปเปล่า ตูนจะบัญชาการในรถ
ไปไปไปเดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้เลย
ไป
อาร์ตไปเว้ย โอ้โห เราก็แค่เดินร้องเพลงเพื่อสยบความกลัวของเราไปเรื่อยๆ
กู
มันเป็นแค่เรื่องในจินตนาการเว้ย
เออ มีเรื่องเดียวที่อยากจะขอเดินผ่าน motion ที มาตั้งไว้ตรงเตียงเลยอะ เดี๋ยวเดินผ่านหน่อย เดินผ่านหน่อยผมอยากกลับบ้านแล้ว
ไป
อาร์ตไปไหนวะเดี๋ยวดิ
กูอยู่ในหน้าห้องเนี่ย
เฮ้ยไฟนี้เปิดได้ มีไฟไหนเปิดได้กู อุ้ยเฮีย
<coughs> โอ้ย
<laughs> หูแทบแตก เอ้ยไม่ตบมุกด้วย
เอ้ย
เออ
มันนั่งกดมุกจริงๆเหรอไอซีนเนี่ย
จริง ไงมีเอฟเฟกต์ตบมุกด้วยเออโคตรโหด แล้วมันไหล
มึงว่างเหรอหรือคืออะไร
มาแล้ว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 
มึงมานั่งกดตบมุกพวกกูเนี่ย มาน้องมาเป็นพันยา
ไอ้เฮียวิ่งเร็วชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยใครมีเดินกลับมาหน่อยเดินกลับมารับหน่อยเดินกลับมารับหน่อย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อัดไปไปไป
เอ้ยมึงอย่าทิ้งกูดิสปินหมด
เร็ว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 ปิดประตูปิดประตูไปเร็ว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 
บริหาร ครับ
ว้าว
สปินหมดพวกมึงทิ้งกูเลยนะ
รอรอรอสมัครอันสุดท้าย
อยู่ที่กูอยู่ในมือกูเนี่ย
เอาปิดประตูดิ เฮ้ยมันไม่เดินผ่าน motion น่ะหรือเรารอให้มันเดินผ่านดีวะ เปิดไฟดิ อ่ะหยุดแล้วนี่หว่า หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
เอ้า แน่
แน
ไง่ กูมีวิชาวิโตโถ่เอ้ย
เออไม่เดินผ่าน motion นะไม่ทำไงวะ
อืม
กล้องอ๋อกล้องตั้งไว้ใช่ไหม เหลือศูนย์ทุกคน นี่มันไม่เดินผ่าน motion จริงอะเนี่ย คุณของจริง เฮ้ยเดินผ่านแล้วอ้าวไม่ใช่นี่หว่า เห็นไฟอะไรกระพริบวะ
ปอมึงติดตรงไหนมึงดูด้วยมันคงเดินผ่าน ไอ้ปอ
ติดไว้ตรงเตียงอะ
มึงดูเส้น motion ดิ
<laughs>
เห็นไหมไอ้มันคงเดินให้มึงออกไปติดตรงประตูก็ได้มั้ง
ไปไหม
ติดประตูอ่ะแล้วเดี๋ยวมันล่าเราอยู่แล้วแรงงานมันก็ได้รอบเนี้ย
มี smudge อันเดียว
อยู่ที่กูเนี่ยหมดแล้วเหรอสามคนสามอันพวกมึงใช้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วการ์ตูนจุดมาสองอันน่ะตอนวิ่งลงที่แม่งวิ่งตามมา เดี๋ยวมึงตอบอะไรกันเนี่ย มัวลอยเหรอ
ก็โมลอย
กินยาไหม
มียาเหรอเรามียาเดี๋ยววะ
ก็ดีนะ ไหนมึงเอาไปทิ้งไว้ไหน
มันหายไปแล้วเว้ย
ไหนอะใต้บันได ไหนยาเฮ้ย ยาอยู่ไหน โอ้โห
เอายามา
เออยามา
เหนื่อยนะ
รอก่อนรอก่อน
เสพติดยา
นี่กูเอา strong flashlight เดินเลยเนี่ย ไปโรยเดี๋ยวไปย้ายให้ เฮ้ย <laughs> แล้วตกใจว่าเข้ามาแล้วจะเอาเลยโธ่
เอ้ยเปิดไฟห้องครัวไปได้ว่าเผื่อเราได้จุเอ้ยแม่งวิ่งไวกูไม่จุกับมันละ
มันมีห้องไหนแอบได้มั่งอะแถวเนี้ย นี่ได้ปะข้างเครื่องซักผ้านี่ได้ปะ ก็ได้อยู่นะ
ได้ได้
ได้
แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงนะไม่เป็นไรมันไม่มาหรอก
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ไป เดี๋ยวย้ายมาหน้าประตู
ล่าล่า
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้า
เฮ้ยอาร์ตมันเกิดข้างหลังอาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยให้หน่อย
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ร้อย
กูอยู่นี่
เรียบร้อยออกเลยมันเดินออกมาข้างนอก <laughs>
โอ
มันมาข้างหลังมัน้มาข้างหลังโอ
กูยืนขึ้นมาปุ๊บกู้เห็นแม่งเดินผ่านห้องกูไปอะแบบ
โอ้ไม่นะหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมมันกลายเป็นศพไปแล้ว
กูก็ว่าทำไมมันเปิดประตูห้องน้ำวะ
ไม่จุดให้เลย
อาร์ต <laughs> ภารกิจยังไม่เสร็จว่ะ
หนีหาย หนีหายคนเดียวเลย
กูหันมาเอ้ยล่าแล้วทำไมไฟห้องกูยังไม่กระพริบวะ อยู่ข้างหลังนะเถอะ หาไปย้าย motion
กูขึ้นมากูได้ยินแล้วเว้ยว่าไฟห้องน้ำพีบไอ้ประตูห้องน้ำมันเปิด
อืม
กูก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เล่นเล่นทางไหนวะเล่นไอ้นี่ปะ
ของเล่นมันคืออะไรอ่ะได้ดูยัง
อย่าง
โอ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยนอนสบายเลย
มันแปะตรงนี้ไหมแปะตรงทางลึงทางเดินบันไดอ่ะ
กูก็ว่ามันออกมาแล้วไปเถอะ ตรงไหน
เนี่ยตรงทางลงบันไดเนี่ยยังไงมันก็
นักว่าหน้าห้องนี้ไหมเดี๋ยวเราเล่นห้องนี้ไหมเหรอ
แปะเนี่ย นี่แปะนี่เลยแปะนี่เลยยังไงมันก็ต้องลง เออ
เอ้ยเดี๋ยวเราอุ้ย เชี่ยตกใจหมดเลย
มาสิมาสิมาสิแน่จริงลงมา
ไปเล่นข้างบนดิมึงเล่นไหนอะ
มันล่าละ
แล้วเราไปเล่นที่เดิมไหมทันปะวะทันอยู่ทันอยู่
ไอ้ปอมันเดินไปแล้วเดินแล้วไปเร็ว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 
อาร์ตใครโยนของไอ้เหี้ยตกใจ <laughs> กูนึกว่าผีมันวาร์ปมาไอ้แม่ง
ไปเร็ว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 หนี
นึกว่าโดนจ้ำแล้วเหี้ย
จุกกับมันไม่ได้หรอกแม่งวิ่งไวอ่ะ เอาไว้ป้องกันตัวเออสุดท้ายละ
แล้วของมันก็เด้งเข้ามาได้ไงวะ
ตูเนี่ย
หยุดยังไง
เห็นไหม quest เสร็จเอาไม่เสร็จด้วย
เฮ้ยผีมันมีตัวตนจริงวะเนี่ยตอนเนี้ย
กูขี้เกียจแล้วนะ
สมัครยังไม่จุดใช่ปะอีกรอบไป
ยัง
เดี๋ยว มันไกลไปว่ะห้องนั้นอ่ะมีที่อื่นเล่นนะใต้บันไดเล่นได้ปะ แอบได้ไหมใต้บันไดตรงเนี้ย
ได้ แอบได้มั้ง
อ่ะเดี๋ยว
แอบได้ ปอ
หืม
ปอ ล่า ปิดไฟฉายเลยเด้อ
เป็นแล้วเป็นแล้ว
แม่งเดินอย่างไวอ่ะ
ใกล้มากใกล้มาก เดินขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมาแล้ว
แม่งเดินผ่านกูไปเมื่อกี้กูเห็นในซอกผ่านตรงซอกอ่ะแม่งเดินแบบปุ๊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 บ
เฮ้ยผ่านแล้วอาร์ตผ่านแล้ว
quest เหรอ
ใช่ ไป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 ออกออกออก สวย วู้ฮู้
เย
กลับบ้านกันดีก้ว่า โอ้ย ไป
เออกูเก็บ quest ให้มึงได้แล้วเว้ย
สุดยอด สรุปไม่ใช่
การตายของมึงต้องไม่สูญเปล่า
บัวลอย สุดยอด แจ่มเลย
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบาย